โค้ชด่วน พูดแล้วจุดที่ทำให้ไทยแพ้เซอร์เบีย พรพรรณก็มีส่วน หลังความพ่ายแพ้อย่างน่าเสียดายระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพ้เซอร์เบียไป สองถึงสาม เซต ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิบสองถึงยี่สิบห้า และ สิบสี่ถึงสิบหก ในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ สอง นัดที่ สาม ล่าสุดหลังจบการแข่งขัน โค้ชด่วนได้ให้สัมภาษณ์ถึงจุดที่ทำให้ตบสาวไทยแพ้ในศึกนี้ ยอมรับว่าการบาดเจ็บของชมพู่ พรพรรณเองก็เป็นหนึ่งในปัจจัย โค้ชด่วนพูดแล้วจุดที่ทำให้ไทยแพ้เซอร์เบีย พรพรรณก็มีส่วน โค้ชด่วนพูดแล้วจุดที่ทำให้ไทยแพ้เซอร์เบีย พรพรรณก็มีส่วน ก็น่าเสียดายแต่ก็ขอชมเชยนักกีฬาทุกคนที่ต่อสู้พยายามช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ เรื่องอาการเจ็บของพรพรรณก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ต้องให้คุณหมอตรวจสอบ เช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมากแค่ไหน แต่ขั้นต้นสิริมาเองก็ดีในเรื่องของการเล่นและเรายังก็มีตัวที่ยังฝึกซ้อมอยู่ที่กรุงเทพอยู่ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่หนักหนาสาหัสขนาดนั้นสำหรับการแข่งขันนัดถัดไปของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย นัดสุดท้ายสนามที่สอง วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบโครเอเชียวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืน เที่ยงคืนของวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบแปด มิถุนายน ช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดและบักอาบู ดอท ทีวี